ก็สำหรับหัวข้อต่อมานะก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการอัพค่าพลังของนักเตะนะครับ ก็จะเกี่ยวกับการฝึกซ้อมของศูนย์ฝึกซ้อมของเรานะ ซึ่งตอนนี้ผมก็อัพอยู่ถึงแค่ระดับเลเวล 7 เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายว่าหน้าศูนย์ฝึกซ้อมเป็นยังไง แล้วก็อัพอะไรได้อย่างไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นนะผมจะพาไปดูในไลน์กลุ่มที่อยู่ในกลุ่มทางด้านเล่นเกมอันนี้ก่อนครับ ซึ่งเป็นอันเนี้ยต้องบอกว่ามันเป็น เพื่อนๆท่านหนึ่งนะที่ทำมาให้นะว่าพี่ทำแบบนี้ผมว่ามันเห็นผลนะว่ามีประโยชน์นะครับ แล้วก็กับคนเล่นเกมด้วยนะครับ ก็อันนี้จะเป็นภาคตั้งแต่ 2022-23 ที่อัปเกรดกันมาที่ลองใช้กันดูแล้วเห็นผลนะครับ ก็ หลักนะครับขึ้นปัจจัย 4 นะครับ มี 4 อย่างนะฮะ ก็คือ 1 สิ่งก่อสร้างนะครับ ปัจจัยที่ทำให้ค่านักเตะพลังขึ้นไวนะสิ่งก่อสร้างครับ อัพศูนย์เยาวชนอัพเต็มนะครับ จะได้นักเตะเก่งพลังแฝงสูงนะครับ training อัพเต็มนะครับ การพัฒนาจะไวขึ้นนะครับ 2 คะแนนผู้จัดการทีมที่จะเป็นต้องอัพเต็มด้วยนะครับ 3 ตัวที่จะปั้นถ้าอยากให้เก่งนะครับ เร็ว ล็อกเลือกตัวพลังแผงสูงที่ 96 ถึง 100 ที่จะพัฒนาได้นะครับ 4 เลือกจะปั้นตำแหน่งอะไรนะครับ เวลาหยิบนักเตะนะครับ อยากเยาวชนมา อย่าสักแต่หยิบนะครับ ต้องวางแผนดีด้วยนะครับ ว่าอยากอัพตัวไหนอยากได้ตำแหน่งอะไร เช่น ถ้าเราเน้นกองกลาง AMC นะเวลาฝึกก็จะเน้นไปที่เทคนิคนะครับ ให้บวก 150 หรือยัดไป 180 เลยก็ได้นะครับ ก็ตัวอย่างนะครับ สรุปการใส่ training นะสำหรับการเน้น 150 ถึง 180 ก็ กองหน้า Attack นะครับ กองหลังก็เน้น Defense นะกองกลางตัวรับก็เน้น Defense สลับกับทางด้านเทคนิคนะครับ กลางรุกก็จะเอาเป็นเทคนิคก็ได้หรือเป็น Attack ก็ได้นะครับ เวลาอัพเต็มทุกอย่างนะครับ training จะใส่ได้ทั้งหมด 10 ช่อง 1-9 จะเป็นช่องปกตินะครับ อย่างที่ผมบอกไป นี่พาไปดูนะครับ 1-9 ก็จะเป็นช่องปกตินะครับ นี่ตรงนี้ 1-9 ก็จะเป็นช่องปกตินะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 ช่องปกติ จะมีช่องสุดท้ายนะครับ ช่องนี้ จะเป็นช่องคูณนะครับ คูณ 5 ก็ใส่ไปก็จะเป็น 30 คูณ 5 เป็น 150 นะครับ แล้วก็ใส่อีกช่องหนึ่งอีก 30 ก็จะเป็น 180นะครับ ถ้าอัพเต็มอะเนาะ ถ้าใส่ Attack นะครับ ช่องธรรมดา 30 ช่องพิเศษได้อีก 150 ก็จะเป็น 180 นะครับ ซึ่งเวลาจะเน้นนะ ให้เน้นไปที่ 150 ไม่ก็ 180 ช่องที่เหลือ ก็ใส่ทุกอย่างยกเว้นโก แล้วก็อย่างที่ผมบอกครับผู้รักษาประตูเราไม่ค่อยซ้อมกันเท่าไหร่นะครับ โอเค ทีนี้ ถ้าเกิดเราซ้อมผู้เล่นนะครับ กดการฝึกซ้อมแล้วนะครับ มีการรายงานแล้วพวกนี้นะครับ ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ผมจะกดซ้อมอีกสักรอบนะครับ แต่เป็นการซ้อมแบบปกติผมซ้อมไปแล้วเนาะ ในที่นี้ซ้อมได้ 2 ครั้งนะครับ แบบที่เราไม่เสียอะไรเลย ก็คือซ้อมแบบปกติที่มีหัวข้อให้เรากดฝึกซ้อมนะครับ พอเราเลือกหัวข้อฝึกซ้อมเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมจะเน้นทางด้านแท็กติกเป็นหลักนะครับ แล้วก็ทางเทคนิคการโจมตีนะครับ ซึ่งการฝึกซ้อมขั้นพื้นฐานเราไม่สามารถเลือกได้นะครับ มันจะมีให้เลือกได้แค่นี้นะครับ ก็ส่วนตัวผมจะเน้นแบบนี้ ส่วนใครที่จะเน้นอย่างอื่นก็ได้นะครับ แต่ว่าขอให้ความฟิตมันเต็ม 10 นะ ก็ดูว่าทีมเราขาดอะไร ทีมเราต้องการอะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเรายังอัพไม่เต็มนะ ผมว่ามันก็อาจจะอัพได้ แต่เห็นผลอาจจะไม่เร็วนะ เพราะอย่าลืมอัพ training ตั้งเต็มด้วย เลเวลโค้ชด้วย อะไรต่างๆด้วยนะครับ แล้วก็พลังแฝงนักเตะก็มีผลครับ สมมุติว่าเรากดซ้อมครั้งแรกจบไปแล้ว มันก็จะขึ้นแบบนี้มาให้เรานะครับ เราสามารถรับชมวิดีโอได้ 1 ครั้ง เพื่อเป็นการซ้อมฟรีอีก 1 ครั้ง หรือว่าจะกด ซ้อมครั้งที่ 3 โดยการเสียเหรียญทองก็อีก 1 ครั้งก็ได้ครับเป็น 50 เหรียญทองนะอันนี้ผมจะซ้อมโดยการดูโฆษณาก่อนนะครับ ก็หลังจากที่เราดูโฆษณาเสร็จแล้วนะก็จะให้เราซ้อมอีกรอบ ตรงนี้ถือว่าเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งครับ ยอมเสียเวลาดูโฆษณาหน่อย ถ้าใครยังอัพไม่เต็มหรือยังเพิ่งเริ่มเล่นเนี่ยก็อัพอย่างนี้ก็ได้ เราก็จะได้ 2 เท่านะครับ โอเค อัพเสร็จแล้วใช่ไหมครับ นักเตะแต่ละคนก็จะมีการรายงานว่าใครพัฒนาได้สูงสุด ใครพัฒนาได้น้อยสุดนะครับ เรามาดูที่สรุปกันก่อนแล้วกันนะครับ การปรับปรุงผู้เล่นนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ การปรับปรุงผู้เล่นนะครับ ยังอยู่ในจุดที่ยังสามารถพัฒนาศักยภาพได้นะครับ ซึ่งการฝึกซ้อมจะช่วยให้พนักงานได้เร็วขึ้น 29 คนเป็นสีเขียว หมายถึงว่าทีมเรานะครับ มีผู้เล่นที่ยังสามารถพัฒนาได้อยู่ 29 คน ถามว่าแล้วมันจะดูยังไงพี่ว่า 29 คนดูตรงไหน ให้เราสังเกตตรงนี้นะครับ ถ้าแถบด้านหน้าของนักเตะคนไหนเป็นสีเขียวเนี่ย หมายความว่านักเตะคนนั้นน่ะยังสามารถพัฒนาได้อยู่ ก็คืออยู่ในกลุ่ม 29 คนที่จะสามารถพัฒนาได้นะครับ พอเรากดเข้าไปดูปุ๊บ ด้านในนะครับของนักเตะนะครับ ก็จะเป็นลักษณะเกี่ยวกับทางด้าน หน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูตรงไหนนะครับว่านักเตะที่เราซื้อมา หรืออยู่ในทีมเรายังสามารถพัฒนาและซ้อมได้ดีอยู่ ก็ตรงนี้ครับตรงค่าพลัง จะสังเกตได้ว่านักเตะแต่ละคนนะครับ ตรงด้านบนค่าพลังแฝงนะครับ ยังพัฒนาได้อยู่จะเป็นลูกศรสีเขียวนะครับ แล้วก็บอกว่าตอนนี้ เรตติ้ง 75 ถึง 76 กำลังอัพอยู่นะครับ ซึ่งแต่ละเรตติ้งของค่าพลังที่จะไป 75 76 เราอาจจะต้อง ซ้อม นานขึ้นนะครับ แต่พอถึงเลเวลที่ 76 ถึง 77 เราก็อาจจะต้องใช้เวลาซ้อมนานขึ้น ทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับตัวเกมนะว่าจะปิดกั้นนักเตะคนนั้นให้พัฒนาได้สูงสุดที่เท่าไหร่นะ บางทีพลังแฝงบางคนโอ้ยพี่เริ่มต้นมาสูงสุด 99 แล้วสีขาว แต่พอเล่นไปเล่นมาซ้อมไปซ้อมมาตัวค่าพลังแฝงอาจจะลดลง อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวเกมนะเขากำหนดมาให้เรา เราไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ รวมถึงฟอร์มนักเตะด้วย แล้วก็ค่าตัวนักเตะอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งตัวนี้พลังแฝงต่ำสุดนะครับ 73 สูงสุดที่สามารถขึ้นไปได้นะ 92 ซึ่งอาจจะไม่ถึง 92 อาจจะมีการลดลงมาอีก หรือว่าอาจจะไปตันที่สัก 80 ต้นๆ 80 ปลายๆ ก็ไม่สามารถพัฒนาได้แล้วนะ ซึ่งนักเตะบางคนเนี่ย อายุ เยอะนะครับ ก็จะตันและเป็นสีแดงและไม่สามารถพัฒนาได้ แต่บางคนเนี่ยเคยเจอนะครับ บางคนอายุแค่ 23 24 แต่ว่าในเกมเนี่ยเขาตั้งว่านักเตะคนนี้อยู่ในช่วงพีคแล้วเป็นลูกศรสีเหลืองไม่สามารถพัฒนาได้แล้วก็มีนะครับ ก็อันนี้ตัวเกมเขากำหนดมา ไม่ได้ฟันธงตายตัวว่ามันจะไปได้ถึงจุดสุดยอดทุกคนนะครับ นี่ครับซึ่งทั้งหมด29คนที่สามารถพัฒนาได้อยู่เนี่ยนี่ครับไล่มาเลยนะครับ นี่คือทีมตัวจริงทั้งหมดนะครับ นี่ทั้งหมดเลยนะ29คน โอเค นี่ครับทีนี้ พอเลื่อนลงมาเสร็จแล้วเราจะเจอผู้เล่นสังเกตนะครับจะมีผู้เล่นที่เป็นสีขาวอยู่ข้างหน้านี่ครับ ผู้เล่นที่มีแถบสีขาวอยู่ข้างหน้ามาถึงอะไรมาตรงช่องสรุปกันได้เลยครับผู้เล่นสูงสุดนะครับผู้เล่นตำแหน่งนี้นะครับ ตรงกับศักยภาพของพวกเขานะครับ และจะไม่ ดีขึ้นหรือลดลงในอนาคตอันใกล้ มีอยู่8คนที่เป็นสีขาวลูกศรสีแดงขออภัยครับสีขาวที่เลข8หมายถึงทีมเราเนี่ยมีผู้เล่นอยู่8คนครับที่ ค่าพลังจะไม่พัฒนาแล้วแต่ก็จะไม่ลดลงนะครับหมายถึงอะไรพอเราเข้าไปดูที่เลือดสีขาวนะครับกดเข้าไป หมายถึงผู้เล่นที่อยู่ในช่วงพีคของอาชีพการค้าแข้งแล้วก็คือค่าพลังที่ซ้อม ก็จะไม่เพิ่มขึ้นแต่ว่าจะไม่ลดลงนะครับนี่ครับจะเป็นลูกศรสีเหลืองนะครับถ้าเป็นผู้เล่นที่ซ้อมแล้วตัวเลขเป็นสีขาวหรือมีสีขาวอยู่ข้างหน้าหมายถึงผู้เล่นที่มีลูกศรสีเหลืองนะก็คืออยู่ในจุดสูงสุดหรือใกล้เคียงสูงสุดของอาชีพการค้าแข้งแล้วก็คือมันจะไม่สามารถพัฒนาได้แล้วคือค่าพลังตันนั่นเองนะครับ ประมาณนี้เนาะ ฟอร์มดีที่สุดหรือว่าพลังสูงสุดในอาชีพการค้าแข้งสังเกตได้ว่าบางคนก็อายุไม่เยอะนะครับ28 30 26ก็มีแล้วแต่ที่เกมเขาจะตั้งมาให้นะครับอย่าง NDD ของผมเนี่ยมันตันที่84 85แล้วก็ไม่ไปไหนต่อแล้วนะครับ นี่นะฮะ นี่บางคนก็อายุยังไม่เยอะเท่าไหร่นะ20กว่าๆก็ตันแล้วนะครับนี่ โอเค8คนนะครับก็ลองดูตรงนี้นะแต่บางทีอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างขึ้นอยู่กับตัวเกมนะอาจจะมีปัญหาเรื่องบั๊กด้วยนะครับซึ่งนี้ผม8คนขอนับก่อนนะ1 2 3 4 5 6 7อันนี้คือทีมตัวจริงนะครับ มาดูทีมสำรองบ้าง ทีมสำรองมีใครบ้างนี่ไล่ประมาณนี้เลยนะครับปึ๊บลงมาอันนี้8เป็น8คนแล้วนะเพราะตัวจริงมัน7นะครับ ต่อมาครับทีมตัวจริงของเราที่ซ้อมนะทั้งหมดนะครับ25คนประมาณนี้นะครับ มีสีเขียวกับสีขาวนะครับ ต่อมาทีมสำรอง มีใครบ้างครับส่วนมากจะเป็นเยาวชนนะประมาณนี้นะครับ มันจะแยกกันนะทีมตัวจริงตัวสำรองนะครับ ทีนี้ ทีมตัวสำรองเนี่ยนอกจากผู้เล่นสีเขียวที่จะสามารถพัฒนาได้อยู่แล้วนะครับก็จะมีสีขาวมาปะปนคนหนึ่งด้วยนะครับนี่ ก็คืออยู่จุดพีคแล้วนะครับนี่ประมาณนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับตันที่67 25 ปีเองนะครับ ต่อมาครับ สรุปนะครับกำลังปฏิเสธผู้เล่น เลข 5 สีแดงนะครับ หมายถึงผู้เล่น กำลังต่ำลง การฝึกซ้อมจะช่วยให้เขารักษาระดับค่าพลังปัจจุบัน ให้ได้นานขึ้นนะ ก็คือค่าพลังไม่ขึ้นแล้ว แต่ก็จะลดนะครับ แต่ก็จะไม่ลดมาก จะอยู่ในระดับที่แบบว่าไง ลดนะครับ แต่จะลดไม่เยอะเพราะเรามีการฝึกซ้อมเขาอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าไม่เพิ่มแน่นอนครับ ยกตัวอย่างนี่ 5 คนครับ 1 2 3 4 5 นี่ครับ เนี่ยเนาะ นี่อย่างเช่นกิสมันนะครับ นี่ สีแดงนี่ครับ ก็ตรงตัวตรงค่าพลังเลยนะ ลูกศรก็จะเป็นสีแดงตกลงมา ก็บอกว่าผ่านจุดที่เคยเล่นได้ดีที่สุดไปแล้ว ก็คือค่าพลังก็จะไม่เพิ่มขึ้นเลย แต่ก็จะอยู่ในสภาพที่ว่าลดลงแต่จะไม่เยอะอะไรประมาณนี้นะครับ สำหรับผู้เล่นต่างๆ ที่เราทำการฝึกซ้อม สัญลักษณ์ต่างๆ มาถึงอะไรบ้างครับ ต่อมาครับ ขีดความสามารถในการฝึกซ้อม 8% ถูกลงโทษ ลูกโทษหมายถึง ทีมของเราเนี่ย มันมีการซ้อมนะครับ 8% ที่มีเนี่ยคือ 8% ที่ไม่เกิดประโยชน์นะครับ หรือเป็น 8% ที่เกิดข้อผิดพลาด 42/38 เป็นสีแดงมาถึงตอนนี้ผู้เล่นเราทั้งหมดมีนะครับ 42 คน แต่ training ที่ผมซ้อมเนี่ย อัพแค่ถึงเลเวล6เลเวล7เนี่ยมันจุได้แค่ประมาณ 38 คน เพราะฉะนั้นศูนย์ฝึกตรงเนี้ยมันไม่สามารถที่จะรองรับนักเตะ ได้ทั้งหมดนะครับ ก็คือมันเกินมา 4 คนอะเนาะ38 มี 42 คน มันเกินมา 4 คน เพราะฉะนั้นอีก 4 คนที่มันเกินเนี่ย มันจะเกิดโทษ 8% ในการซ้อมก็คือมันไม่สามารถที่จะซ้อมได้ 100% ทุกคนนะครับ ก็แจ้งให้ทราบก่อน ส่วนอันล่างครับ ถ้ามีผู้เล่นบาดเจ็บมันก็จะแจ้งนะครับ แล้วก็ boost config ใครก็จะแจ้งนะครับ ส่วนผู้เล่นเยาวชนตรงนี้มันก็จะหมายถึงว่าทีมเรานะครับ มีผู้เล่นเยาวชนที่อายุต่ำกว่า 22 ปีลงไปกี่คนที่ยังสามารถ พัฒนาได้อยู่ นี่มันแยกแค่ว่าเยาวชนอย่างเดียวเลยนะครับ นี่ 22 อย่างเงี้ย 20 พวกนี้นะครับ นี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะรวมทั้งหมดเลยนะ ทั้ง ผู้เล่นเยาวชนก็จะรวมทั้งหมดผู้เล่นเยาวชนที่อยู่ชุดใหญ่ ผู้เล่นเยาวชนที่อยู่ทีมสำรองนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับ เนี่ยผมแค่เลเวล 7 เองนะครับ ทีมผมเนี่ยมันมีทั้งหมด 42 คน แต่มันจุได้แค่ 38 คน อย่างที่ผมบอกครับ ถ้าเกิดทีมของเรามันใหญ่เกินไป ผมแนะนำนะ ให้ลดขนาดทีมเหลือแต่ผู้เล่นที่เราจะใช้จริงๆนะครับ เพราะบางที มันเยอะเกินไปเวลาซ้อมเนี่ยเราไม่ได้เติมอะไรเยอะแยะเนี่ยต้องเล่นตาม step เนี่ย ศูนย์ซ้อมมันจะไม่พอแล้วก็การซ้อมจะไม่เกิดประโยชน์นะครับ แล้วก็จะทำให้ทีมเรามีรายจ่ายเยอะด้วยนะครับ โดยเฉพาะทีมที่ใหญ่ๆ ที่มีนักเตะประมาณ 40-50 คนขึ้นนะครับ อย่าเก็บไว้นะ ขายให้หมดนะครับ เอาเงินมาสโมสรแล้วก็หานักเตะใน scope ที่มันพอดีกว่า อย่างเช่นทางผมเนี่ยตั้งเป้าก็25 26 คนประมาณนั้นนะไม่ให้เกินนี้นะครับ ไม่เพื่อมันเกิด ทีมที่บอกว่าไงมันล้นเกินไปนะครับ แต่ถ้าบางครั้งมาเจอการติดทีมชาติเนี่ย ก็ลองไปกดทางด้าน auto pick นะครับ มันก็จะเลือก ผู้เล่นที่เหมาะสมที่ที่สุดให้กับทีมเราเลยที่เราไม่ต้องไปเลือกเลยนะครับ เนี่ยกดตรงนี้เลือกอัตโนมัตินี่ครับตรงนี้นะฮะนี่ มันก็จะเลือกผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุดกับทีมเรานะครับ ในกรณีที่มีผู้เล่นติดทีมชาติเยอะนะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับการฝึกซ้อมต้องบอกว่าการฝึกซ้อมไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปถึงจุดสูงสุดได้นะครับบางคนนี่อายุยังน้อยนะครับ23 24ก็ตันก็มีมันขึ้นอยู่กับตัวเกมด้วยนะครับผมคงบอกไม่ได้ว่าทำไมตอนนี้ตันไวตันช้าเนาะ อย่างที่บอกได้คือเราต้องอัพ ทุกอย่างให้มันเต็มให้เร็วที่สุดก่อนนะครับแต่ว่าต้องบอกว่าการอัพ สิ่งอำนวยความสะดวก ที่เร็วและง่ายที่สุดจะเป็นทางด้าน club zone นะครับเพราะว่าใช้เงินน้อยที่สุดและในแต่ละการอัพสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับส่วนตัวนะครับผมจะอัพทางด้าน club zone ก่อนอันดับแรกลองลงมานะครับถ้าเงินเหลือแล้วเวลาอัพแล้วไม่เดือดร้อนกับเงินสโมสรไม่ติดลบจนเกินไปก็จะเป็นอัพสนามฝึกซ้อมนะครับ แล้วก็ทีมผมตอนนี้มีเงินอยู่75ล้านนะก็จะเน้น อยู่แค่ประมาณนี้นะครับผู้เล่นของผม ไม่ให้เล็กแล้วก็ใหญ่เกินไปรักษาระดับนะครับชุดใหญ่25คนนะ ทีมสำรอง17คนซึ่งผมก็กำลังจะประกาศขายอยู่เพื่อลดขนาดของทีมนะครับ นี่ฝนตกแล้วนะ เสียงรบกวนขออภัยด้วยนะครับ ส่วนการเงินผมตอนนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ ยังติดลบอยู่นะครับก็ตอนนี้ก็จะกำลังจะขายนักเตะเหมือนกันนะเพราะว่าผมเนี่ยมีนักเตะเยอะนะครับ ดังๆเยอะก็เดี๋ยวต้องทำการบริหารเงินให้มันกลับมาเป็นสีเขียวอีกทีนะเพราะตอนนี้รายจ่ายของผมมัน223ล้าน รายได้แค่218ล้านนะรวมถึงการซื้อนักเตะ ขายพวกนี้เข้ามาด้วยนะครับก็เลยมีปัญหาเรื่องเงินนิดหน่อยแล้วก็รายจ่ายสโมสรนะครับต่อสัปดาห์ตอนนี้นะครับรวมค่าเหนื่อยต่างๆรวมค่าดูแลต่างๆของสโมสรอยู่ที่ 2.5 ล้านต่อสัปดาห์ซึ่งบางครั้งอาจจะเป็น3ล้านหรือ2ล้านขึ้นอยู่กับ แต่ละเลเวลด้วยแหละครับเพราะว่าเรายิ่งอัปเกรดสิ่งอำนวยความสะดวกเลเวลสูงเนี่ยการบำรุงรักษาการดูแลก็จะเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นนะครับเป็นเงาตามตัวก็ต้องแลกไปด้วยค่าใช้จ่ายที่มันสูงขึ้นนะครับการหาเงินง่ายที่สุดของเกมนี้นะคือการขายผู้เล่นนะครับที่เราไม่ใช้อย่างที่ผมบอกไปครับลดผู้เล่นที่มันจะเป็นนะครับใครไม่จำเป็นก็ขายใครจะเก็บมาใช้ก็ใช้นะครับไม่จำเป็นต้องเอามาเยอะแต่ถ้าเกิดยังขายไม่ได้ ก็ลงทั้งขายแล้วก็ปล่อยยืมกันไปเลยก็ได้นะเพราะบางทีการที่เรายังขายใครไม่ได้เราลองกดปล่อยยืมไปด้วยครับเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายของสโมสรนะครับ และนี่ก็คือคลิปแนะนำนะครับการเล่นเกม Soccer Manager 2024 นะครับทั้งเลเวลของผู้จัดการทีมอัพอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทางด้านการฝึกซ้อมนะครับของนักเตะในเกม Soccer Manager 2024 ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะแชร์คลิปทั้ง2อย่างในภาคเก่าๆให้เพื่อนดูสามารถกดเข้าไปดูได้งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับมีเสียงรบกวนประการใดขออภัยนะครับก็จะปรับปรุงในโอกาสต่อๆไปนะ แล้วก็อย่าลืมครับติดตามช่องผมสนับสนุนช่องผมก็อย่าเพิ่งกดข้ามโฆษณาด้วยนะครับโอเค แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ยังไงคลิปอื่นผมจะช่วยทำให้นะครับ